อ่าโอเคครับในส่วนคลิปนี้ก็ มารีวิวนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมารีวิวในส่วนการเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Scoopy i นะครับ ตัว ตัวนี้น่าจะเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะครับ ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งนะครับกำหนดการเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ก็จะอยู่ทุก ตามตารางการตรวจเช็คนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนี้ ก็น่าจะอยู่ประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นครับ สองพัน นะครับ หมื่นสอง นะครับ ตามตารางการตรวจเช็คเข้าศูนย์บริการนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิววิธีการ ถอดนะครับ และการเปลี่ยนนะครับ ในส่วนนับไส้กรองอากาศ ที่ผมจะมารีวิวแล้วก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็จะมี ในส่วนของไส้กรองอากาศนะครับ ตั้งแต่ รุ่นแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรองอากาศ ตัวไฟเลี้ยวบังลมนะครับ รุ่นแรกๆนะครับ พอมาต่อมานะครับ ก็จะเป็นรุ่นถัดมานะก็จะเป็นในส่วน ตัวไฟเลี้ยวติดบังลมนะครับ ก็จะเป็นใช้รหัสตัวนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งศูนย์ เค สิบหก เก้าร้อย นะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นในส่วน หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งศูนย์ เค สอง เอฟ นะครับ พวกขับทเวลนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาถอดน็อตนะครับ ฝาครอบนะครับ ไส้กรองอากาศ เลยนะครับผม ก็จะออกมาแล้วนะครับ ก็มาดูสภาพนะครับ ก็ในส่วนของไส้กรองอากาศนะครับ ตรงนี้ก็ไม่สามารถ ใช้น้ำมันเบนซินหรือ ใช้ล้างได้นะครับผม ไม่สามารถใช้ ที่เป็นของเหลวนะครับ ล้างได้แล้ว ออกมานะครับ เราก็จะมาทำความสะอาดนะครับ ในส่วนเรือนไส้กรองอากาศด้านในนี้ครับ ใช้ผ้าอะไรเช็ดก็ได้นะครับ ใช้ผ้าเช็ดนะครับ ทำความสะอาดสักหน่อยนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยน ตัวนี้นะครับ ตรงรุ่นนะครับ อ๋อ ในส่วนรถคันนี้นะครับที่ผมมาเปลี่ยนก็จะเป็นรหัส หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งศูนย์ เค สอง เอฟ นะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ก็ครับ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำผิด ก็จะเป็นในส่วน Scoopy ตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ เราก็ประกอบ เข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ ยังไงก็เพื่อนๆท่านไหนสงสัย หรือมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามช่องด้วยนะครับ เยอร์ chanal นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ